โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมช่างริท Smile IT Service นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเป็นรีวิวงานซ่อมตัวเมนบอร์ดนะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นอ่า macbook Pro นะครับผม เอ สอง เอ่อ สองสี่แปดห้า นะครับผม ก็จะเป็นรุ่นค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ก็ อาการที่มาคือ Restore ไม่ได้นะครับผมขึ้นหน้า Apple Restore นะครับผมแต่ว่าพอ Restore แล้วเนี่ย Restore ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่ามีชุด ระบบไฟบนเมนบอร์ดที่มันจ่ายคำสั่งมาไม่ครบนะครับทำให้ตัว ซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่สามารถ restore ได้ครับผม ก็ตอนนี้ก็แก้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถ restore เครื่องให้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะ test ระบบคร่าวๆต่างระบบอื่นๆให้ได้ให้ดูคร่าวๆนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับผม เรื่องปรับแสงลดแสงนะครับ โอเค ตัวคีย์บอร์ดใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเรื่องเสียงนะครับผม โอเค เสียงใช้ได้นะครับ ลำโพงดีเหมือนเดิมนะครับผม ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ติดปัญหาเกี่ยวกับ MacBook iMac iPad iPhone หรือจะเป็น notebook ก็ตามนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเบื้องต้นได้นะครับผม ก็จะมีทีมงานคอยแอดมินคอยให้คำปรึกษานะครับ ก็ยังไงฝากร้านซ่อม ไอ ที Service ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับผม ก็สำหรับ location สามารถ เช็คบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็ยังไงช่างวันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ